สวัสดีนะครับ ขอต้อนรับท่านผู้ฟังเข้าสู่รายการ The Leader Insight ประจำวันพุธครับ วันนี้เป็นวันพุธที่ 29 มกราคม พุทธศักราช 2568 นะครับพบกับอาจารย์อารักษ์ ราษฎร์บริหาร CEO ของ Eastern Power Group นะครับ วันนี้จะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของแก๊ง call center มีข่าวดีนะฮะ จะดีจริงมากน้อยแค่ไหนไปติดตามกับอาจารย์อารักษ์ครับ สวัสดีครับอาจารย์อารักษ์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่จิระครับสวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านครับ
ข่าวดีก็คือว่าเมื่อวานนี้คณะรัฐมนตรีนะฮะ ให้ความเห็นชอบ ตามที่กระทรวงดีเสนอแก้ไข พระราชกำหนดหรือพรก.มาตรการป้องกันแล้วก็ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับ สาระสำคัญเนี่ยก็มีหลายเรื่องด้วยกันนะที่เป็นข่าวก็คือว่าจะให้ทางสถาบันการเงินรวมทั้งผู้ให้บริการ Service Provider เนี่ย ร่วมรับผิดชอบความเสียหายที่เกิดขึ้นด้วยแต่ว่าที่น่าสนใจเนี่ยข้อมูลที่ รายงานคณะรัฐมนตรีนะครับก็บอกว่า คนเสียหายประชาชนเสียหายคนไทยเนี่ยเสียหายจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยประมาณ100 ถึง 200 ล้านบาทแต่ก่อนหน้านี้นะฮะแล้วก็พอกระทรวงดีเข้ามาดูแลเข้มงวดมากขึ้นนะฮะมีมาตรการต่างๆเนี่ยความเสียหายลดลงแต่ว่าก็ยังวันละ60 ถึง 70 ล้านบาทนี่ ทุกวันเลยนะฮะอาจารย์ที่เราต้องเสียหายไปนี่นะครับไม่น้อยนะ
ครับ อืม ใช่ครับก็ถือว่าเป็นความเสียหายที่มีมูลค่าที่ค่อนข้างมากนะครับแล้วก็เป็นอะไรที่พอเสียหายไปแล้วมันก็ออกไปนอกระบบหรือบางทีก็ออกไปนอกประเทศซึ่งผมก็คิดว่าก็น่าจะเป็นส่วนที่สำคัญที่ทำให้เงินหมุนเวียนในระบบ ในบ้านเราเนี่ยมันลดลงไปอย่างมีนัยสำคัญเลยนะครับกับกำลังซื้อหรืออะไรต่างๆก็ถูกดูดออกไปนอกระบบเมื่อก่อนมันไม่มีขนาดนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะสังเกตเห็นนะครับว่าในช่วง ปี 40 เนี่ยนะครับที่เรื่องพวกนี้มันยังไม่เข้ามาเนี่ยอันนั้นเนี่ยประเทศไทยเสียหาย ในเรื่องของสินเชื่อมากมายก่ายกองเลยนะครับ NPL ตั้ง
ครับ
40% ถ้าจำกันได้เนี่ยนะครับแต่ว่าในการหมุนเวียนระดับประชาชนระดับ จับจ่ายใช้สอยเนี่ยมันก็ยังหมุนของมันออกไปได้นะก็เพราะว่ามันก็มีอะไรที่ยังหมุนออกไปได้นะครับแต่ว่าพอมีเรื่องแบบนี้เข้ามา แล้วต้องยอมรับเลยครับว่าส่วนใหญ่เนี่ยการหลอกลวงเนี่ยมันหลอกลวงในประเทศจริงแต่หลังจากนั้นเนี่ยเงินมันออกไปนอกประเทศพี่จิระ นะครับพอเงินไปออกไปนอกประเทศก็แปลว่าเงินที่มันหมุนเวียนควรจะหมุนเวียนอยู่ในระบบเนี่ย ประชาชนต่างๆที่ถูกหลอกไปเนี่ยนะครับเอาเงินมาหมุนเวียนในระบบสมมุติว่าถ้าเป็น60-70ล้านบาทจริงๆเนี่ยนะมันก็จะหายไปวันละ 60-70 ล้านบาทอะที่มันออกไปนอกระบบซึ่งมันก็มีปริมาณที่สูงมากๆนะครับและติดต่อต่อเนื่องมาเป็นเวลานานดังนั้นเนี่ยเม็ดเงินหายไปจากระบบไม่รู้กี่แสนล้านบาทแล้วพี่จิระ
ใช่ใช่
นะครับแน่นอนเงินใหม่ก็จะเข้ามาแต่เงินเก่ามันก็ออกไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยมันก็จะเป็นสิ่งที่สำคัญที่จำเป็นจะต้องมีการดำเนินการอย่างเข้มงวดให้มากกว่าเดิมครับ
ครับก็มีหลายมาตรการที่ออกมาเมื่อวานนี้เรื่องของการควบคุมบัญชีม้าเรื่องของการลงโทษแพลตฟอร์ม
ครับ
P2P แล้วก็ที่สำคัญคือเพิ่มบทลงโทษให้สถาบันการเงินแล้วก็เครือข่ายมือถือรวมทั้งสังคมออนไลน์รับผิดชอบด้วยความเสียหายตรงนี้
ครับ
แต่ว่ายังไม่มีรายละเอียดเขาจะว่าแบงก์ชาติหรือว่ากสทชซึ่งดูแลเรื่องนี้ต้องไปร่างกฎออกมาเพิ่มเติมใช่ไหมอาจารย์
ใช่ ครับ ถูกต้องครับแล้วก็ต้องลงไปในรายละเอียดให้ครบถ้วนนะครับซึ่งผมคิดว่า จะเร่งประกาศให้ใช้ภายในเดือนกุมภาเนี่ยมันก็มีความสุ่มเสี่ยงพี่จิระเพราะว่ารายละเอียดอะไรต่างๆเนี่ยมันต้องศึกษาให้รอบคอบ
ครับ
นะครับผมยังไม่แน่ใจว่าศึกษาได้รอบคอบขนาดไหนนะครับแต่ก็ต้องยอมรับว่าออกมามันก็ยังดีก็คือมีกรอบละอันเนี้ยถือเป็นกรอบกันละกันนะครับแล้วก็แน่นอนว่าในนั้นเนี่ยก็ต้องมีการอนุญาตให้ไปตั้ง ให้ไปมีกฎหมายลูกอะครับนะไม่ว่าจะเป็นพระราชกฤษฎีกาหรือเป็นอะไรต่างๆเนี่ยข้อบังคับประกาศกฎกระทรวงหรืออะไรต่างๆในแต่ละกระทรวงเนี่ยเพื่อจะนำไปปฏิบัติในรายละเอียด ให้มากยิ่งขึ้นแล้วก็ไม่ให้มีช่องว่างนะครับเพราะว่าพอมาเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยแน่นอนยังไม่ได้พูดถึง เขาเรียกว่า sharing นะครับคือ sharing ที่เกิดขึ้นความเสียหายอะครับการแชร์ความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยระหว่าง ตัวผู้บริโภค
อืม
ระหว่างสถาบันการเงินหรือผู้ให้บริการเครือข่ายหรือโซเชียลมีเดียต่างๆเนี่ยสี่คนเนี่ยนะครับมันควรจะต้องแชร์กันไหม
ครับ
นะฮะถ้ามันเกิดความเสียหายที่สำคัญที่สุดก็คือมันต้องพิสูจน์ให้ได้ นะครับว่าความเสียหายอันนั้นเนี่ยเกิดขึ้นโดยบริสุทธิ์ใจ
อ่า
นะไม่ได้เกิดขึ้นจากความตั้งใจเพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันก็จะมี <laughs> อะไรขึ้นมาได้ใช่ไหมพี่จิระก็คือพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บสบายละ
อ่า
ก็เอามาชี้แจงว่าเกิดความเสียหายแล้วก็ไปเคลมเครือข่ายโทรศัพท์มือถือผู้ให้บริการหรือแบงก์หรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับมันก็กลายเป็นช่องทางหากินของพวกนี้ไปด้วยนะครับซึ่งแน่นอนมันก็ต้องผ่านการพิสูจน์คือความเสียหายตรงเนี้ยถ้ามันต้องมีการ
อ่า
มีกฎหมายออกมาจริงๆมันก็ต้องพิสูจน์นะครับว่าความเสียหายนั้นมันเกิดจากอะไรก็แน่นอนถ้าคนบริสุทธิ์มันจะพิสูจน์ง่ายพี่จิระคนเก็บเงินมาแล้วเสียหายไปโดนหลอกไปล้านสองล้านสมมุติเนี่ยนะครับมันก็จะเห็นชัดว่า
ครับ
เขาเก็บเงินมาอย่างไรนะครับมันก็จะต้องมีที่มีเขาเรียกว่ามีไทม์ไลน์ในการเก็บเงินของเขานะครับว่าตำแหน่งหรือเป็นอะไรเป็นข้าราชการเป็นอะไรต่างๆแต่ถ้ามันเป็นอะไรที่มาหลอกลวงแบบนี้หลอกลวงสถาบันซ้ำมันก็จับได้ครับเพราะพวกนี้มันก็เป็นบัญชีม้าอยู่แล้วนะครับพวกนี้ก็คือหลอกได้แล้วก็หายไปเพราะนั้นมันก็จะพิสูจน์ได้ซึ่งผมคิดว่าตรงนี้ไม่ใช่ประเด็นสำคัญนะครับแต่ประเด็นสำคัญอยู่ตรงที่ว่า
ครับ
กฎหมายฉบับนี้เนี่ยนะครับมันเป็นการแก้ไขปลายทางพี่จิระ
ใช่
ใช่ไหมครับมันเสียหายแล้วมันถึงออกมาว่าหาผู้รับผิดชอบหาอะไรแบบนี้ไอ้ตัวต้นทางอ่ะผมยังไม่เห็นใครที่จะดำเนินการออกมานะครับพี่จิระการทำต้นทางเนี่ยมันทำได้เยอะทีเดียวอะครับยกตัวอย่างเช่นในการดำเนินการที่เกี่ยวข้องกับ
ปลายทาง อ่า อ่า ครับ
สมมุตินะมี Facebook มานะครับมี
ครับ
Facebook มามีอะไรมาแบบเนี้ยมันต้องให้อำนาจหน่วยงานหนึ่งที่เข้าไปตรวจสอบอะครับว่าไอ้ Facebook อันนี้หรือไอ้หน่วยงานอันนี้หรือไอ้ให้คนไปลงทุนแบบเนี้ยมันมีจริงมันอะไรขนาดไหนและต้องให้อำนาจเข้าไปตรวจสอบเข้าไปสอบสวนเข้าไปปิดบัญชีเข้าไปทำอะไรแบบเนี้ยตัวเนี้ยมันไม่มีพี่จิระซึ่งผมอยากให้มันมีต้นทางแบบนี้
ครับ ครับ ครับ
ถ้ามีแบบนี้มันจะกันความเสียหายที่จะเกิดขึ้นได้ตั้งแต่ต้นทาง
อืม
ฮะถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยมันรอให้เกิดความเสียหายก่อนมีผู้เสียหายไปแจ้งแล้วมันถึงมานำมาซึ่งเหตุการณ์แบบนี้เพราะมันเสียหายไปแล้วพี่จิระครับในนี้สิ่งที่เร่ง
กลายเป็นมาทะเลาะกันเอง คนมาทะเลาะกันเองใช่ไหมครับอ่า
ถูกต้องครับ ใช่ครับในเนี้ยสิ่งที่อันนึงที่มันพยายามทำให้เร็วก็คือว่าอ่ะแน่นอนเวลาเกิดความเสียหายแล้วเดิมต้องให้ศาลสั่งถึงจะคืนเงินได้
ครับ
อันนี้เขาก็จะบอกว่าให้ตั้งคณะกรรมการพิจารณาขึ้นมาผ่านทางปปงนะครับและให้คณะกรรมการชุดนี้เป็นผู้มีอำนาจในการคืนเงิน
อ่า
จากเดิม1-2 ปีเหลือประมาณ6 เดือนถึง1 ปีไม่ใช่เราไม่ต้องการพี่จิระเราต้องการให้ไม่ให้มันไม่เกิดความเสียหายอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับผมยังคิดว่าใน
ครับ
step ต่อไปเนี่ย มันก็ควรจะต้องมีการพิจารณาตรงนี้แต่แน่นอน การให้อำนาจ สถาบันบุคคลใดบุคคลหนึ่งหรือสถาบัน ใดหนึ่งเนี่ยนะครับเป็นผู้มีอำนาจในการที่เข้าไป ตรวจสอบได้ตั้งแต่ต้นมันก็เป็นมุมลบได้เหมือนกันนะครับก็คือไปยื่นดาบให้คนที่จะไปตรวจสอบเพราะฉะนั้นต่อไปฟันมั่วเลย ฟันมั่วเลยนะครับใครอยากจะทำธุรกิจแล้วมีช่องทางออนไลน์ก็อาจจะเป็นช่องทาง อะไรต่างๆหรือเปล่าว่าอ่ะไม่งั้นคุณจะต้องตรวจสอบนะไม่งั้นคุณทำอะไรไม่ได้นะ6 เดือน1 ปีคนที่จะทำอะไรโดยสุจริตอาจจะต้องมีการ
อืม
ดำเนินการใดๆเพื่อให้มัน
ใต้โต๊ะอ่า
ได้หรือเปล่าอย่างเงี้ยเป็นต้นนะมันจะเป็นช่องทางหากินพี่จิระ
ครับครับ
นะครับมันมีทั้งบวกและลบเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องเป็นอะไรที่ผ่านการพินิจพิจารณาอย่างรอบคอบแล้วต้องไม่ให้คนบริสุทธิ์เนี่ยตกเป็นเหยื่อ
อ่า ครับ
ซึ่งจะทำอะไรยังไงก็ว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับและแน่นอนว่า หน่วยงานที่เข้าไปตรวจสอบเนี่ยถ้าให้มีอำนาจคนนู้นคนนี้ฟ้องร้องได้ไอ้คนที่ตั้งใจจะโกงอ่ะจะฟ้องร้องด้วยนะเพราะมันก็ใช้เป็นช่องหนึ่งที่จะมาทำให้การดำเนินการของหน่วยงานเนี่ยมันทำไม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับดังนั้นเนี่ยต้องมีความโปร่งใสมีอะไรที่ชัดเจนพอสมควรในตอนนี้เนี่ยก็ทำแค่ปลายเหตุก็คือต้องให้มันเกิดก่อนเช่นไปเปิดบัญชีม้า
อ่า อ่า
ก่อนแล้วก็ให้อำนาจแบงก์ในการปิดบัญชีม้าได้รวดเร็วให้อำนาจของกสทช.นะครับในการที่ระงับหมายเลขให้บริการนู่นนี่ซึ่งมันไม่ใช่กสทช.วันนี้เนี่ยรอข้อมูลมารอตัดสินใจรออะไรต่างๆไม่มีใครกล้าที่จะ ฟันฉับไปตั้งแต่ต้นอยู่แล้วเพราะกลัว ถูกฟ้อง157ถูกอะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะครับความเป็นองค์กรของรัฐตรงนี้ก็จะเป็นอะไรที่คงจะต้องรอให้มันมีกระบวนการพิจารณาหรือว่ามีการพัฒนาการต่อไปได้ครับพี่จิระ
ครับ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งเฮ ดีอย่าเพิ่งคิดว่านี่เป็นผลงานชิ้นโบแดงแล้วมันคือการแก้ปัญหาปลายเหตุดีแล้วที่ท่านทำนะฮะแล้วก็ควรจะทำนานแล้วที่ซ้ำไปแต่ว่าต้นเหตุเนี่ย
ครับ ครับใช่
แหมมันคงแก้ยากอาจารย์เพราะว่า
ครับ
เป็นปัญหาโลกแตกอย่างที่เราเคยคุยเมื่อไปเมื่อเดือนที่แล้วอาจารย์
ฮะ
มันจะมีทางแก้ได้ไหมมีตัวอย่างไหมประเทศไหนเขาแก้ได้อะผมยังมองไม่เห็นนะ
ใช่ครับณวันนี้ก็จะเป็นอะไรที่ยังคงเป็น ปัญหาระหว่างประเทศกันอยู่นะครับ เพราะจริงๆแล้วอย่างที่บอกว่าบางทีต้นทางมันไม่ได้อยู่ในเมืองไทยก็มีเยอะ
ครับ
นะครับ บางทีเนี่ยอยู่ประเทศข้างๆ แต่ว่าใช้ Facility ของไทยไปใช้ก็มีนะครับอาจจะสังเกตดูเวลาเขาจับได้หรืออะไรได้ก็จะสังเกตเห็นเราเตอร์แบบ20-30ตัวเป็นร้อยตัวเลยอะไรเงี้ยนะครับ
อ่ะ
ซึ่งคลื่นมาจากไหนก็มาจากบ้านเรา ปัญหาตรงนี้แหละครับพี่จิระเพราะว่ายังไงคือจริงๆมันก็มีทั้งบวกและลบนะครับคือข้อมูลในลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับข้อมูลในลักษณะที่มันเป็นดิจิทัลแบบนี้เนี่ยมันมี footprint ชัดเจนพี่จิระนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเรา turn จากอุปสรรคไปเป็นบวกซะก็คือว่า ไอ้พวกเนี้ยมันจะต้องใช้อะไรอะเราเตอร์หรือใช้เซิร์ฟเวอร์หรือใช้อะไรที่มันมีปริมาณการ consume การบริโภคข้อมูลมากมายมหาศาลซึ่งในทางกลับกัน
ครับ
Service Provider มันจะรู้ครับพี่จิระ
อ่าเพราะผิดปกติ
นะครับจะรู้เลยตำแหน่งเนี่ยชัดเจน IP ตรงไหนซะด้วยซ้ำว่ามันอยู่ตรงไหนดังนั้นเนี่ยทำไมไม่
อืม
turn ตรงนี้หรือแก้กฎหมายให้บุคคลที่มีอำนาจแบบนี้เนี่ยสามารถตรวจสอบได้ตั้งแต่ต้น
อืม
นะครับอะไรก็ตามที่มันมีการใช้ข้อมูลอย่างผิดปกติอย่างมากมายและที่ตรงนั้นไม่ใช่ที่ที่จะใช้ข้อมูลเช่นไม่ใช่โทรศัพท์มือถือหรือไม่ใช่สถานที่ราชการหรือไม่ใช่อะไรต่างๆที่ให้ service กับประชาชนไม่ใช่ที่ตั้งของออนไลน์ช้อปปิ้งออนไลน์ไม่ใช่ Grab ไม่ใช่นู่นนี่อะไรแบบนี้นะครับเพราะนั้นโดยตำแหน่งเหล่านี้เรารู้อยู่แล้วดังนั้นเนี่ยมันก็ควรจะต้องมีหน่วยงานเข้าไปตรวจสอบ ถึงที่ได้ซึ่งตรงนี้มันต้องอาศัยองค์กรที่มันมีอำนาจตามกฎหมายพิเศษขึ้นมาไงครับเพราะว่าโดยทั่วไปมันไม่สามารถจะไปตรวจสอบไม่สามารถที่จะไปค้นไม่สามารถที่จะไป ดูว่าข้อมูลมันเป็นอะไรยังไงไปไหนมาไหนอะไรแบบนี้นะครับแต่จริงๆแล้ว Digital Footprint มันตรวจสอบได้หมดครับนะว่าเป็นอะไรมาจากไหนแต่วันนี้มันมี PDPA คุ้มครองอยู่มันมีอะไรคุ้มครองอยู่แต่ว่าอย่างไรก็ตามเพื่อประโยชน์เช่น
อ่า
เอาไปยัดในกฎหมายฟอกเงินเอาไปยัดในกฎหมายไซเบอร์เอาพรกไซเบอร์ได้ไหมอะไรได้ไหมว่าแต่มันจะต้องมีหน่วยงานที่รองรับตาม
ครับ
องค์กรที่มารองรับตามองค์กรแบบนี้ที่มีอำนาจที่จะไปตรวจสอบตั้งแต่ต้นทางตรวจสอบตั้งแต่ การใช้งานหรือใช้อะไรเลยนะครับซึ่งแน่นอนว่าคนที่ใช้ข้อมูลโดยสุจริตในการทำมาค้าขายปกติก็ไม่ต้องไปกังวลแต่ถ้ามันมีการใช้ข้อมูลโดยไม่ถูกต้องนะครับมันก็จะสามารถดำเนินการได้เหมือนที่เราสามารถจะจับ คนที่แอบขุดคริปโตได้พี่จิระเพราะการขุดคริปโตมันใช้ไฟผิดปกติไงครับมันใช้ไฟมากเลยนะครับมันใช้ไฟมากๆเพราะมันต้องอาศัยคอมพิวเตอร์หลายๆตัวที่มันบวกกันแล้วมันต้องใช้
อ่า ครับ
ความเร็วสูงมากๆในการขุดเพราะมันต้องแข่งกันขุดอย่างนี้เป็นต้นดังนั้นเนี่ยไฟฟ้ามันจะใช้ในปริมาณที่สูงมากเขาก็อาศัยตรงนี้ไปจับได้นะครับซึ่งแน่นอนว่า มันมีเทคโนโลยีหรือมีเทคนิคที่จะใช้ในการตรวจจับเรื่องดังกล่าวได้ไม่ยากเลยถ้ามันเป็นดิจิทัลหรือมันเป็นอะไรแบบนี้ครับ
คือจะไปฝากแปะไว้กับหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งไม่ได้หรือแม้ก็ใช้
ไม่ได้ครับ
องค์กรที่มีอยู่เดิมๆทำต่างคนต่างทำมันก็คงไม่มีประสิทธิภาพอาจจะต้องมีอะไรใหม่ๆเป็นอาวุธขึ้นมาใช้ในการแก้ปัญหานี้หรือเปล่าอาจารย์
ใช่ครับ ใช่ครับต้องมีข้อคือต้องเรียนรู้ข้อจำกัดในการที่จะดำเนินการคือต้องตั้งธงก่อนนะครับว่าวิธีที่จะแก้แบบนี้มันคือต้องไปต้นทางนะครับไปต้นทางแล้วต้องไปรู้แหล่งต้องไปทลายแหล่งแต่พูดง่ายๆถ้าเป็นยาเสพติดก็ต้องทลายแหล่งผลิตแหละนะแต่ว่าอันนี้เนี่ยมัน
อ่า อ่า คือมันต้องมีฐานปฏิบัติการนะใช่ไหมยังไงก็ต้องมี
ครับ ใช่ครับครับและฐานปฏิบัติการอันเนี้ยแน่นอนว่าวันเนี้ย
ฐานปฏิบัติการ
แม้ว่ามันจะไม่ได้อยู่ในเมืองไทยแต่มันใช้ Facility ของไทยไงครับ
ครับ
ดังนั้นมันก็ต้องไปดักอะไม่ให้ใช้ข้อมูลไม่ให้ใช้ Facility ตรงนี้ซึ่งในทางดิจิทัลมันทำได้หมดพี่จิระมันล็อก IP address มันล็อกอะไรพวกนี้ได้หมดแล้วมันก็รู้เลยว่าไอ้ตำแหน่งตรงนั้นเป็น IP address อย่างไรนะครับต่อให้มันสุ่มมันอะไรก็สามารถที่จะดักได้ตั้งแต่ต้นแบบเนี้ยเป็นต้นแต่องค์กรที่จะทำแบบเนี้ยตามกฎหมายวันเนี้ยมันยังไม่มี
ครับ
นะครับเขาก็พยายามจะให้อำนาจครับ
ตำรวจไซเบอร์ไม่ใช่ ตำรวจไซเบอร์ก็ไปไม่ถึงใช่ไหมฮะ
ครับ ไปไม่ถึงครับตำรวจไซเบอร์นะมีหน้าที่ที่จะรับรายงานขึ้นมาแล้วมีการฉ้อโกงทางนี้เพราะฉะนั้นก่อนที่เขาจะทำงานก็ต้องมีหลักฐานก่อนใช่ไหมครับแล้วก็ต้องมีความเสียหายก่อนว่าถูกโกงแล้วนะครับตรงเนี้ยผมเคยเจอกับตัวเองเลยนะครับว่ามันก็มีลักษณะการหลอกแบบเนี้ยนะครับแล้วก็ให้เขาไปแจ้งความเลยว่าอันเนี้ยมันผิดแน่นอนไปแจ้งความเลยเขาไม่รับแจ้งครับเขาบอกมันยังไม่มีความเสียหาย
ครับครับ อ้าวเหรอ โอ้โห อย่างนี้แย่
นี่ ตรงเนี้ย มันยังไม่มีความเสียหายนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่สามารถทำอะไรได้นะครับหรืออย่างยกตัวอย่างเช่น
อ่า
พี่เจรักคงรู้จักกับดรนิเวศนะครับที่เขาเก่งเรื่องเทรดหุ้น
ครับ
อะไรพวกนี้อยู่มีคนใช้ภาพของดรนิเวศแล้วก็ เป็นชื่อดรนิเวศเลยนะครับ
เจ้าสัวธนินเลยฮะเจ้าสัว
ครับ
หลายทั้งหลายโดนหมด
ใช่ใช่ครับตอนที่ผมเห็นเนี่ยบังเอิญผมก็รู้จักส่วนตัวกับท่านก็โทรหาท่านเลยบอกเฮ้ยด็อกเตอร์ท่านโทษนะผมเห็นเว็บอย่างเงี้ยเยอะเลยท่านไม่ได้ทำใช่ไหมแต่ว่าผม
อ่ะ เปิดคอร์ส อ่ะ
report ไปนะเขาบอกเออช่วยช่วยเดี๋ยวมันมาเต็มเลยครับคุณ <laughs> อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้น อะไรที่เรารู้จักเนี่ยเราก็รู้ว่าดรนิเวศไม่มีวันทำแบบนี้อย่างเงี้ยเป็นต้นแต่ว่าคนอื่นเอาไปหาประโยชน์และคนที่ไม่รู้จักอีกตั้งไม่รู้เท่าไหร่ก็หลงสมัครเข้าไปไอ้แบบเนี้ยครับที่มันต้องอาศัยหน่วยงานที่เข้าไปกวาดล้างที่เข้าไปจัดการเลยคือพูดง่ายๆก็คือถ้าเป็นแบบนี้ปุ๊บก็ต้องมีอำนาจในการบล็อกวันนี้อำนาจในการบล็อกอยู่ที่
อ่ะ
Facebook ครับนะไม่ต้อง
อ่า
Facebook ไม่มีคนรายงานไปมันก็ไม่บล็อกเพราะมันก็จะอ้างตัว
ครับ
AI อ้างอะไรของมันนะครับตรงกันข้ามคน โดยสุจริตไป ทำอะไรสักอย่างบางคนถูกบล็อกเพราะว่าไปโพสต์นู่นโพสต์นี่อะไรไปแต่ว่าถ้าไอ้พวกเนี้ยแบบเนี้ยมันไม่มีตัวที่จะทำเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการติดต่อหรือมีบทลงโทษที่ชัดเจน
อืม ครับ ครับ
ผมว่าพวกโซเชียลมีเดียเนี่ยเป็นต้นทางหลักในการที่จะหากินได้ เพราะฉะนั้นต้องไปบล็อกต้นทางเลยครับ อะไรก็ตามถ้ามันเกิดจากตรงนี้ปรับก่อนเลยปรับก่อนเลยนะ
ครับ
ยังไม่ต้องพิสูจน์ความเสียหายไงครับว่าคุณปล่อยให้คนพวกนี้เข้ามาโดยที่เปิดซ้ำๆวันนี้ผมเห็นบางคนเนี่ยเปิดชื่อซ้ำนะครับ
อ่า
เปิดชื่อซ้ำเลยครับ
อ่า อ่า
นะครับ สมมุติว่าชื่อผมเนี่ยก็เปิดชื่อเลยเนี่ย5-6เฟซนะครับ
แล้วทำเป็นโฆษณาด้วยนะคือโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มเนี่ยได้เงินค่าโฆษณาจากคนเหล่านี้ด้วย
ครับ ครับใช่ครับอย่างเงี้ยเป็นต้นเพราะฉะนั้นแบบเนี้ย
ต้องเรียกให้หนักนะต้องเล่น ต้องเล่นให้หนัก
ครับแต่นี่ต้องเล่นให้หนักเลยนะครับต้องเอาให้หนักแล้วก็ต้องเป็นกฎหมายในประเทศเรา
ครับ
นะครับแล้วก็คุณมาทำอะไรในนี้ก็ต้องดำเนินการนะครับถ้าทำอะไรเกี่ยวกับธุรกิจต้องมีตัวตนพิสูจน์ตัวเองได้ไม่ใช่ทุกวันนี้นะครับใช้ชื่อปลอมใช้หนู่นใช้นี่ไปต่อให้ยืนยันก็ไปเอา
อ่า
ไปเอาบัตรประชาชนของคนอื่นมายืนยันอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับเมื่อเร็วๆนี้เพื่อนที่จัดรายการด้วยกันยังโดนเลยอาจารย์สุรชัย
อ๋อเหรอครับ อ๋อเหรอครับ
นะฮะอย่างเงี้ยครับอาจารย์สุรชัยคำลานนท์วัฒน์เนี่ยครับท่านก็โดนแล้วก็ต้องไปแจ้งความเลยเพราะอยู่ดีๆก็มีคนทวงเงินท่านมา
อ่าครับ อ่า
กับแล้วก็โดนเนี่ยพวกเนี้ยครับเอา Facebook ของท่านเอาอะไรของท่านไปแล้วก็ไปหลอกเงินจากคนอื่น romance scam ครับครับ romance scam นะฮะแล้วก็เอาอะไรมาให้ดูก็เป็น
อ๋อ
romance scam เลยนะครับ มีชัดเจนมีหน้าตามีอะไรชัดเจนใช่ไหมครับอย่างเนี้ยครับสุดท้ายต้องไปแจ้งความนะครับเพราะเรื่องเกิดที่ต่างจังหวัดอย่างเนี้ยเป็นต้นนะครับมันก็เกิดแบบเนี้ยนะเพราะฉะนั้นถามว่ามันเกิดขึ้นมาได้ยังไงก็เพราะว่าความไม่เข้มงวดความไม่อะไรของไอ้ตัวโซเชียลมีเดียซึ่งวันนี้มันผลักภาระมาให้กับเรา มันบอกว่าไม่รับผิดชอบมันเป็นอะไรที่สาธารณะครับแต่ไม่ได้นะฮะตรงเนี้ยผมคิดว่าในขั้นต่อไปเนี่ย
ป้องกันตัวเอง
คนที่มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกสทชไม่ว่าจะเป็นเนี่ยครับกระทรวงดีแหละต้องออกมานะครับออกมาชัดเจนเลยควบคุมโซเชียลมีเดีย
ไม่ใช่แค่ร่วมรับผิดชอบนะอาจารย์ต้องรับผิดชอบเต็มๆเลยนะถ้าอย่างนั้นอาจารย์
ครับ รับผิดชอบเต็มๆเพราะเป็นต้นทางพี่จิระถ้าคุณไม่เปิดให้คนคนนี้ลงมันก็ไม่เกิดการ
อ่าอ่า อ่า
ฉ้อโกงได้นะครับก็ปิดช่องทางตรงนี้ไปได้แล้วก็คุณจะทำที่ประเทศอื่นไม่สนนะแต่ถ้าคุณมาทำในเมืองไทยคุณต้องรับผิดชอบแล้วก็ต้องเป็นถ้าสมมุติว่ากฎหมายระหว่างประเทศทำไม่ได้ก็ต้องไปรณรงค์ระหว่างประเทศเลยนะครับใช้เครือข่ายที่เรามีเป็นสมาชิกอยู่อะไรอยู่ผมเชื่อว่าทุกประเทศยินดีให้ความร่วมมือ
อ่า ครับ ครับ
นะครับเพราะว่าทุกประเทศเสียหายเช่นเดียวกันครับ
อ่า ก็มหาเศรษฐีของโลก เหล่านี้ก็รวยไป จากเหตุผลนี้ด้วยนะส่วนหนึ่งนะฮะต้องยอมรับว่า
ใช่ครับ
อ่าโอ้นี่ก็เป็น มาตรการซึ่งคิดว่า อย่าเพิ่งนิ่งนอนใจอย่าเพิ่งดีใจนะฮะต้องทำอะไรอีกมากมายทีเดียวในส่วนนี้นะอาจารย์
ครับ
ส่วน
ใช่ครับ
เรื่องของแบงก์อาจารย์ความรับผิดชอบควรจะแค่ไหนหรือว่า มันจะลำบากมีปัญหากับสถาบันการเงินไทยไหมอาจารย์ถ้าเจอแบบนี้เยอะ
ไม่อะครับผมคิดว่าสถาบันการเงินไทยซะอีกที่จะต้อง alert นะครับนะการเปิดบัญชีม้าการเปิดบัญชีอะไรโดยที่คุณไม่ได้ตรวจสอบเนี่ยครับ
อ่า ครับ
คือบัญชีม้าเนี่ย คือการเปิดบัญชีต่อไปมันก็ต้องเข้มงวดกว่านี้นะครับก็ต้องดูว่าคนคนนั้นมีอาชีพอะไรใช่ไหมครับทำมาค้าขายอะไรยังไงและต้องมีอะไรที่
ครับ ครับ
เขาเรียกว่าเป็นข้อมูลกลางที่สามารถตรวจสอบได้
อืม
เหมือน blacklist เหมือนเครดิตบูโรอย่างเงี้ยครับคือทุกคนเนี่ยมันจะต้อง
อ่า
open แบบนี้เพราะอะไรเพราะว่าสมมุติว่าวันดีคืนดีใครก็ไม่รู้ไปเปิดแต่เงินเข้ามาเป็นหมื่นเป็นแสนใช่ไหมครับพวกนี้มันไม่น้อยๆนะฮะเป็นหมื่นเป็นแสนบางทีหลายแสนบาทอะไรแบบเนี้ยแบงก์มันต้อง
อ่า อืม ฮะ
alert ครับแบงก์มันต้องมีระบบ AI ที่เตือนแล้วว่าไอ้หมอเนี่ยมีเงินเข้ามาภายใน1วัน
ครับ
มีเงินเข้ามาแบบนี้มันก็ต้อง alert แล้วมันก็ต้องหยุดไว้ก่อนแต่วันนี้เนี่ยคุณปล่อยไหลเลยนะครับคุณปล่อยไหลเลยตรงเนี้ยแบงก์ต้องรับผิดชอบแบงก์ต้องทำระบบขึ้นมาเพื่อสกรีนบัญชีต่างๆเหล่านี้นะครับถ้าเป็นบัญชีเงินเดือนมันชัดเจนครับเข้ามาวันละครั้งครั้งละ 300บาทนะครับหรือจะทำมาค้าขายก็ต้องขึ้นทะเบียนว่าทำมาค้าขายอะไรอะไรยังไงเข้ามาอะไรยังไงนี่บางทีวันดีคืนดีไม่มีเงินใส่เข้ามาแล้วก็รีบปิดบัญชีไปอย่างเงี้ยเป็นต้นเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยครับแบงก์จะต้องให้ความร่วมมือแบงก์จะต้องเข้มงวดนะครับผมคิดว่าต้องลงโทษแบงก์ในกรณีเปิดบัญชีม้าอย่างง่ายๆในกรณีที่ทำให้บัญชีไหลเข้าไหลออกอย่างง่ายๆเนี่ยนะครับออกไปคือวันนี้ความโชคดีมีอยู่ตรงนี้ครับว่า
อ่า อืม ครับ อ่า ครับ
ระบบยืนยันตัวตนเนี่ยมันทำให้อายุของการเปิดบัญชีม้ามันสั้นลงพี่จิระ
อ่า
เพราะอะไรเพราะมันต้องเอาคนคนนั้นพี่จิระจำได้ไหมครับว่าวันนี้เนี่ยมันถึงขั้นที่ว่าหลอกให้คนเนี่ยข้ามไปรับเงินที่ต่างประเทศ
ครับ
ประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยแล้วก็กักตัวเพื่อให้สแกนหน้าพี่จิระนะฮะเพราะปริมาณเงินมันเยอะไงครับมันก็ต้องกักตัวไว้เพื่อสแกนหน้าเมื่อสแกนเสร็จแล้วแล้วหมดอายุหมายความว่าใช้ได้แค่นี้แหละบัญชีม้าเพราะต่อไปมันจะถูกล็อกแล้วไงครับมันก็ปล่อยกลับมาคนพวกเนี้ยครับที่เราจับได้หรือเราอะไรแล้วเปิดบัญชีม้าเนี่ยคุณต้องไปเรียนรู้กับเขาว่าไอกระบวนการโกงกระบวนการอะไรแบบเนี้ยมันใช้อะไรกันยังไงนะครับมันก็จะพัฒนาการไปตามกฎระเบียบของเราที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยมันต้องเอาตั้งแต่ต้นทางต้องมีระบบการตรวจสอบเลยว่าคุณมาเปิดบัญชีเพื่อวัตถุประสงค์อะไร
ครับ อ่า
และต้องคาดการณ์ด้วยว่าในอดีตหรือว่าถ้าไม่เคยเปิดมาก่อนสมมุติไม่เคยเปิดมาก่อนเลยนะครับ คุณก็ต้องแสดงให้เห็นว่าจะต้องทำอะไรแต่ถ้าเคยเปิดมาแล้วก็ต้องกลับไปดูประวัติว่าหมอเนี่ยมันเปิดบัญชีที่ไหนมาและทำอะไรมาบ้างอย่างนี้เป็นต้นระบบตรวจสอบเนี่ยต้องทำให้เป็นระบบกลางครับพี่จิระนะครับตรวจสอบ blacklist ตรวจสอบอะไรพวกนี้เลยเพราะนั้นเนี่ยมันจะต้องมี bundle ของไอ้ตัว blacklist หรือ tentative blacklist ตรงเนี้ยออกมาแล้วก็ให้ทุกธนาคารสามารถ access ได้เมื่อไอ้หมอเนี่ยไปเปิดบัญชีหลายธนาคาร 4-5 ธนาคาร ขึ้นไปแบบเนี้ยระบบนี้มันจะต้องให้ล็อกทุกบัญชีของไอ้หมอนี่เลยนะครับมันต้องทำให้ได้นะครับมันต้องทำให้ได้มันถึงจะทำให้ลดไอ้ปริมาณการเปิดบัญชีม้าเนี่ยไปได้นะครับและก็แน่นอนสิ่งที่จะต้องทำให้ได้ก็คือเพิ่มโทษของธนาคารที่ละหลวมหรือละเลยให้เปิดบัญชีม้าได้อย่างง่ายดายครับ
เลย คือมันไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนเกินไปเพียงว่าต้องอาศัยความตั้งใจในการทำงานในการดูแลลูกค้าให้มากขึ้น
ครับ ครับ
อาจต้องเสียต้นทุนเพิ่มขึ้นก็ต้องทำนะอันนี้ไม่งั้นความเสียหายมัน
ใช่ครับ
ตกอยู่กับลูกค้าของคุณจำนวนมาก60-70 ล้านบาทต่อวันนี้มันมหาศาลเลยอาจารย์ปีหนึ่งก็หลายหมื่นล้านอ่ะ
ใช่ครับ ถูกครับแล้วก็ ครับใช่ครับและที่ผมคิดว่ามันง่ายก็คือว่ามันไม่เหมือนเมื่อก่อนพี่จิระวันนี้มันระบบมันออนไลน์นะครับระบบทุกคนถ้าคุณสงสัยใส่เข้าไปคุณรู้หมดเลยทั้งหมดเลยอะเพียงแต่ว่าเอาละแบงก์ชาติจะตั้งตรงนี้อย่างไรนะครับคนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
AI ได้ อ่า อ่า
PDPA จะแก้ตรงนะตรงนี้อย่างไรมีพรก ขึ้นมาเพื่อ supersede ไอตัว PDPA ตรงนี้ไหมแล้วก็ให้ธนาคารสามารถที่จะแชร์ข้อมูลระหว่างกันได้
ครับ อืม
แชร์ข้อมูลผู้ต้องสงสัยเอางี้แล้วกัน
อ่า
นะครับเอาเข้าไปแล้วก็หลังจากนั้นถ้าพิสูจน์แล้วก็เอาออกมาอยู่ในบัญชีปกติครับ
อืม ก็มีอะไรอีกหลายๆอย่างที่ต้องทำนะฮะอย่าเพิ่งเฮดีใจที่มีข่าวนี้ออกมาเมื่อวานว่าคณะรัฐมนตรีเห็นชอบแล้วในการให้เพิ่มโทษสถาบันการเงินหรือว่าเครือข่ายมือถือสังคมออนไลน์เท่านั้นยังไม่พอมันเป็นการแก้ปัญหาปลายทางต้องทำที่ต้นทางด้วยซึ่งอาจารย์บอกว่ามันมีหนทางทำได้ไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนอะไรบ้างมากมายนะแล้วก็ต้นทุนผมคิดว่าถ้าแชร์กันแล้วคงไม่ได้เสียหายคุ้มค่ากับความเสียหายที่เกิดขึ้นในแต่ละวันด้วยนะฮะ
ครับ ถูกต้องครับ
ครับได้ครับวันนี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์อารักษ์นะครับที่ ให้มุมมองเกี่ยวกับข่าวนี้ที่ออกมาแล้วก็แนวทางในการที่จะแก้ปัญหาอาจจะเรียกว่าแก้ปัญหาอย่างยั่งยืนด้วยอาจารย์ อันนี้ต้องอาศัยความร่วมมือระหว่างประเทศด้วยใช่ไหมอาจารย์
ถูกต้องครับครับเพราะบางอย่างมันอยู่เพื่อนบ้านมันอยู่นอกประเทศอยู่กันไปโดยเฉพาะกระบวนการที่จะคิดค่าปรับหรืออะไรจากโซเชียลมีเดียเนี่ยนะครับมันก็อาจจะถ้าเข้ามาในเมืองไทยแล้วก็ไม่มีปัญหาก็จัดการ
ครับ
<laughs> ที่อยู่เมืองไทยเลยเป็นตัวแทนครับ
จีนทำได้ จีนก็ถือว่าเขาประสบความสำเร็จไหมอาจารย์ในการทำแก้ปัญหานี้หรือว่าใช้กำลังทะลุทะลวงเข้าไปประเทศเพื่อนบ้านเลยอย่างนั้น
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับแล้ววันนี้ก็เริ่มมาติดต่อกับเราแล้วนะครับเมื่อวานก็มีข่าวนะมาเองเลยแล้วก็จะจัดการที่เกี่ยวข้องกับเนี่ยครับไอ้ที่เอาดาราไปหลอกไปอะไรแบบเนี้ยครับก็ดีที่เข้ามาครับ
ก็เหรอฮะ สีเทา ได้ครับวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์อารักษ์นะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาติดตามประเด็นต่างๆกันต่อนะครับขอบคุณครับอาจารย์ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ